นี่คืออุโบสถเรือบุญอนันตนาคราชอันวิจิตรการตาหนึ่งเดียวในมหาสารคาม ที่นี่วัดหนองหูลิงอำเภอแกดำ โดดเด่นด้วยอุโบสถเรือบุญที่ออกแบบโดยท่านเจ้าอาวาสพระครูบวรธรรมปคุณที่ทุกส่วนของอุโบสถแฝงไปด้วยปริศนาธรรมมากมาย ทั้งทางขึ้นลงที่มีสี่ทิศอันหมายถึงอริยสัจสี่กำแพงแก้วสี่ทิศเป็นรูปพญานาคราชที่แผ่พังพานห้าเศียรอันหมายถึงศีลห้ารวมถึงมีรูปปั้นท้าวจตุโลกบาลยืนรักษาคุ้มครองป้องกันพยันตราย รูปปั้นหงส์ท้ายเรือเปรียบเสมือนการประคับประคองให้เรือลำนี้ไปตลอดลอดฝั่ง และทางเข้าอุโบสถที่เรียกว่าประตูความดีที่ต้องลอดพระราหูที่เชื่อกันว่าคอยกลืนกินกิเลสมนุษย์ เข้าไปกราบสักการะขอพรพระประธานปางปฐมเทศนาพระพุทธมหาชัยมงคลเมธนีดลสารคามพิทักษ์สร้างจากเนื้อนวโลหะที่เปรียบเสมือนได้เข้ามารับฟังพระธรรมคำสั่งสอนจากพระพุทธองค์ และยังมีพระเจดีย์สามภพที่กำลังก่อสร้างอย่างวิจิตรสวยงามคาดว่าจะแล้วเสร็จปลายปีนี้ อัปเดตที่เที่ยวพร้อมสาระความรู้ดีๆ ติดตามได้ที่ลั้ลลาพาเที่ยว